สวัสดีครับ มาสีหมอกแห่งเมืองอุดรธานีเสร็จเรียบร้อยครับ วันนี้เตรียมตัวกลับบ้านครับ เป็น Revo หัวเดี่ยว สองจุดแปด นะครับ จัดเต็มเซ็ตเต็มเครื่องครับ เป็นชุดยก หก นิ้ว ยาง สามหนึ่งห้า เจ็ดห้า สิบหก ครับ แม็กเลนโชแม็กครับ เต็มเครื่องเลยทีเดียวครับ ชุดแต่งครบเครื่องครับ เรามาดูใกล้ๆครับ ลำนี้ก็ คุณพี่ธนเดชนะครับ ทองทิพย์นะครับ หรือช่างคิงครับ แห่งอุดรธานีครับ เสี่ยใหญ่ใจดี เสี่ยรับเหมาครับ จะเป็นงานก่อสร้างต่อเติม โรงแรมอาคารทุกชนิดครับ เรียกใช้กันได้นะครับ ทางโซนอุดรธานีก็ ช่างคิงครับ มา วันนี้ได้มีโอกาสมาให้ทาง NK สี่คูณสี่ ได้ตกแต่งได้จัดเซตของเจ้า Revo หัวเดียวครับ ยกหกนิ้วครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ มาเมื่อวานครับ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ พอดีมาเริ่มต้นกันสายนิดนึง ก็เสร็จประมาณ สองสาม ทุ่มเมื่อคืนครับ วันนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับสำหรับเสี่ยคิงอุดรธานีครับ มา ติดตามทาง YouTube ติดตามทางเพจมาตลอดครับ ต้องขอขอบคุณมากๆครับ ลูกค้าทุกท่านก็ ลองโทรสอบถามกันมาดูนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ เป็นสไตล์รถยก ยกสูง ชุดยก วางคาน อัพช่วงล่าง สอง นิ้ว สาม นิ้วได้หมดครับ ลองโทรสอบถามเข้ามาดูครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ กริงกลางสอบถามกันได้เลยครับ มา มาดูกันรายละเอียดใกล้ๆครับ กันชนหน้านี้ก็เป็นของ NK นะครับ เป็นตัวใหม่นะครับ นี่ครับ หล่อเหลาเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ ชุดยกของยูนิคอนครับ หก นิ้วครับ โป่งล้องามๆครับเนี่ยฮะ เข้ารูปครับ โป่งล้อแล้วก็ถือว่ามาลงตัวครับสำหรับกันชนรุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของลูกค้านะครับ กันชนแบบไหนสไตล์ไหน ยี่ห้ออะไร เราจัดหาให้ได้หมดครับ ทางร้านเราก็ตามใจลูกค้านะครับ มีทุกแบรนด์ครับ สปริงนี่ก็นี่ครับ เป็นสปริงอ่าออสซี่ครับ ปีกนกนี่ก็สุดฮอตสุดฮิตครับตัวนี้เป็นของซันนะครับ ปีกนกปรับองศาอีกทีฮะ แล้วก็โช้ค Profender ฮะ โช้ค Profender นี่ก็กระบอกเงินนี่ก็สุดฮอตอยู่แล้วครับมา ล้อ เป็นของเลนโชแม็กครับ รัดกับยางบิ๊กฮอนสามหนึ่งห้าเจ็ดห้าสิบหกครับมา ดูล่ำบึกเลยทีเดียวครับ บันไดข้างฮะนี่ฮะแข็งแรงครับ นี่ฮะ โลบาหลังครับ โลบาหลังนี่ก็เป็นช่วงหางลากยาวนะครับดูกำลังงามครับราคาเบาๆกระเป๋าฮะอ่า ลองโทรสอบถามกันดูนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็เป็นกันชนทรงแยกครับ พร้อมห่วงพร้อมหูลากครับ ลองโทรสอบถามกันดูได้ครับ ข้างล่างนี่ก็นี่นะครับ เป็นโช้ค Profender monotube ครับ Revo สี่คูณสี่หัวเดี่ยว สองจุดแปด ครับมา ลงตัวครับ นี่ฮะ ลำนี้อุดรธานีครับได้เจอกันแน่ครับ เพื่อนๆก็ทักทายกันได้นะครับทาง อุดรธานีครับของเสี่ย Kings ครับคันนี้ ผ่านไปผ่านมาก็ทักทายกันได้ครับ Revo หูเดี่ยว สองจุดแปด ชุดแต่งเต็มเต็มเครื่องครับ ฝากกันไว้ด้วยครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับสายเอเชียครับ ฝากกันไว้ด้วยครับศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้าครับ ลิงกลางสอบถามกันได้เลยครับ ฝากกันไว้ด้วยครับแฟนเพจ แฟน YouTube ของเราครับมา ขอบคุณมากๆครับ